โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนชาว LINEเกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ HotzaGameR นะครับวันนี้ก็มีอีเวนต์เข้ามาใหม่นะครับก็น่าจะเป็นแบบจี้ที่หลายๆคนรอคอยกันอยู่นะก็คือเจ้ารองเท้านินจานั่นเองนะครับวันนี้ได้เข้ามาแล้วนะครับก็คือจะมีตัวซูเปอร์ด้วยนะครับแต่ว่าตัวซูเปอร์ก็เปอร์เซ็นต์เท่ากันนะครับเปอร์เซ็นต์เท่ากัน แค่มันเท่กว่าหรือว่ามันคิดว่ามันเท่กว่าไหมทุกคนคิดว่ามันเท่กว่าไหมถ้าเท่กว่าก็เติมอะไรประมาณนี้น่าจะสามสิบห้านะครับถ้าจะเติม นะครับก็ต้องหา เอส ห้า ใบนะครับที่จะเอาเจ้ารองเท้านินจานะครับแล้วก็ส่วน รองเท้าโลดอปนะครับใช้ เอส สี่ นะครับส่วนรองเท้ากับดักใช้สามนะครับ แล้วก็เอา เมื่อได้จี้ A บวกเอามาแลกได้ด้วยนะ จี้ก็โอเคนะครับผม พอได้พอได้ถ้าได้ข้างบนนี่คือดีเลยนะหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ สี่ตัวข้างบนดีแต่ว่าสี่ตัวข้างล่างมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะจี้เครื่องเล่นขยายแม่เหล็กไฟฟ้าพอเล่นได้หมีโจรสลัดก็พอเล่นได้ นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูที่ความสามารถกันดีกว่านะว่าความสามารถมันยังไงนะครับสำหรับเจ้ารองเท้านินจา นะครับความสามารถนะก็คือ เมื่อก่อสร้างนะครับมีโอกาส สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับย้ายไปยังพื้นที่ของฉันนะครับและโอกาสทอยเต๋าหนึ่งครั้งนะครับผมเมื่อไม่แสดงผลจะเติบโตทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็โอเคยังดีแต่ว่าเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างไม่เยอะมากแต่ว่าก็ยังดีที่มีเพิ่มเปอร์เซ็นต์มาให้ นะครับผมก็โอเคนะครับก็เป็นจี้ที่ควรที่จะมีไว้เลยนะครับควรที่จะหาไว้นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไป หากันเลยดีกว่านะครับไปะเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยนะครับผมไม่รู้ว่าจะโดนไปเท่าไหร่เหมือนกันนะครับ ไปะ แล้วก็มีอีเวนต์รวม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 แสงด้วยมั้งนะครับรวมเอา A บวกมันมันแจกอะแล้วก็ไปรวมอะแล้วก็จะได้แสงเอามารีอะไม่รู้ว่ามีออฟอะไรบ้างนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีออฟอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวเปิดของดองไปก่อนแล้วกันนี่ครับ ไม่รู้ว่าจะได้ A บวกมาสักชิ้นไหมจะปิดไปเท่าไหร่ ได้อันเดียวเหรออ๋อได้อันนี้อ๋ออันที่มันเอาไปรวมนี่หว่า ไม่ได้สักชิ้นเลยอะทุกคน <laughs> ไม่ได้สักชิ้นเลย ไม่ได้สักชิ้นเลยนะครับโอเคนะครับผม ตอนนี้เรามีอยู่นะครับอ่า สามหมื่นนะตีแต่ปลายๆมันแล้วกันสามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยนี่ครับสามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเอ่อไม่รู้ว่าจะโดนไปสักเท่าไหร่เหมือนกัน นะครับสำหรับอีจัวจี้รองเท้านินจานี้นะครับผมเดี๋ยวผมขอขายทิ้งก่อนแป๊บหนึ่งนะขอขาย จี เอ บวกอะไรทิ้งก่อน มันก็ยังเยอะอยู่เนี่ย นะขออัพแสงไปไว้ อืมกด กดติดผิด รวมเดี๋ยวขอรวมแป๊บหนึ่ง ให้มันลดลง <laughs> ให้มันลดลงก่อน อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันดีกว่าปะนะครับทุกคน ผมรู้สึกว่า รู้สึกเหมือนจะโดนเยอะเลยวะ <laughs> รู้สึกเหมือนจะโดนเยอะเลยวะ ปะนะครับ ไปสุ่มมาเลยนะครับ มาในชิ้นแรกนะครับ ยังไม่มีอะไรนะครับผม ไปเลยชิ้นที่สองไม่ออกนะครับ รอบที่สองไม่ออกนะครับผม ไปต่อยาวๆนะครับ ยาวๆ ไม่ออกเลยอ่ะนะครับ อืม นะครับ มาหน่อย จะโดนไปเท่าไหร่วะเนี่ย <laughs> จะโดนไปเท่าไหร่วะเนี่ย อ่ะได้ A มาหนึ่งนะครับ A มาสองนะครับ แต่ A บวกยังไม่ออกนะครับ A บวกยังคงเงียบอยู่นะครับ ต้องใช้ A บวกสิบนะครับผม อ้าว A บวกนะครับ โอเค มาอีกสักชิ้นได้ไหม A บวก ขอพันละสองชิ้นก็ได้นะ พันละสองชิ้นก็โอเคนะ ปิดสักห้าพันอะไรประมาณเนี้ย <laughs> ขอไม่เกินสักหกพันนะประมาณ ผมว่าจี้ค่อนข้างโอเคนะ สักห้าหกพันอะไรอย่างเงี้ย ไม่เกินเนี้ยนะครับ ไม่เกินห้าพันก็โอเคอะผมว่า อุ้ย A บวกโอเคนะครับ ถือว่าสวย ได้มาสองชิ้นแล้วนะครับตอนนี้ ไม่ออกนะครับ ไปต่อนะครับ กิ๊บเงียบกิ๊บอยู่ <laughs> ต้องมีอยู่นะครับ ทุกคนต้องมีอยู่นะครับสำหรับจี้นี้นะครับผมถือว่าแบบเอาเอาไว้ใช้ได้ไรกับหลาย มีสีม่วงด้วยเหรอ มันต้องหาสีม่วงด้วยเหรอ แล้วสรุปสีอะไรมันออกยากอะ เอาลืมดูเมื่อกี้มันหาสามอันปะ <laughs> ไอสัตว์เอ้ยสรุปมีสามอันใช่ไหม ยากไปอีกนะครับ โอ้โห A บวกใช้สองสีม่วง สียังมีต้องมีสีม่วงด้วยนะ <laughs> ว่าจะเอายากไปไหนวะเนี่ย ปกติแม่งหาสองอันด้วย ทีนี้หาสามอันเลยเหรอ โอ้โห มีสีม่วงด้วย จบแล้วชีวิตนะครับ รู้สึกว่าสีม่วงมันก็จะออกยากพอๆกับ A บวกเลยหรือเปล่าวะ ฮะ อ่ะโอเคมาแล้วหนึ่งสีม่วง มาต่อนะเพื่อน ตอนนี้ผ่านไปที่ หนึ่งพัน เพชรแล้วนะครับผม ได้ S มาชิ้นหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าผมว่ายากอยู่นะ ค่อนข้างค่อนข้างยากอยู่นะอีเวนต์นี้แม่งหาสามอันเลยเนี่ย โอ้ไม่ได้ มาสักชิ้นเถอะเพื่อน A หรือ A บวกก็ได้ปะนะครับ <laughs> อยากอยากเงียบเยอะนะ อยากเงียบเยอะ อ่ะ A มานะครับผม A บวกสักชิ้นได้ไหม เออ โอเค ยังดีที่ได้ A บวกชิ้นหนึ่งนะครับผม ไปต่อไปต่อไปต่อ อืมไม่ได้เลยอะ โอ้ไม่ออกเลยอะครับ ไม่ออกเลยครับ อืม โอ้โห ไม่ได้ไปต่อนะครับเอาไปเล่นกับกรก็น่าเล่นเหมือนกันนะครับจี้นี้นะผมกรมีชาร์จโล่อยู่แล้ว นะครับมีชาร์จโล่อยู่แล้วแล้วก็มีกลับเมืองด้วย แล้วเวลาสร้างได้กลับเมืองอีกก็ถือว่าโอเคเลยนะ เอบวก นะครับเดี๋ยวเอาไปลองเล่นกับกรดู นะครับน่าจะโหดน่าจะโหด ไม่ได้สักชิ้นขายไปทิ้งก่อนไหมนะ นะครับไปไปสุ่มต่อนะไปสุ่มต่อ ตอนนี้ผ่านไปเท่าไหร่แล้วอ่ะ สองพันแล้วมั้งใกล้จะสองพันละนะครับตอนนี้ใกล้จะสองพันละ โอเคได้ A มาหนึ่ง สองไหม นะครับ A บวกมาก็ดีนะ มา A สีเขียวนะครับ A บวก อ่ะม่วงโอเคยังออกสลับสลับกันอยู่นะครับ ยังดีที่มันยังออกสลับสลับไม่อยู่แล้วก็ A บวกไม่ออก A บวกไหม ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเลย <laughs> ไม่เป็นไรเลย โอเค อ่าโอเคได้ A บวกมาสองอ่า A บวกเป็นสี่แล้วนะครับตอนนี้ รู้สึกว่าน่าจะ น่าจะน่าจะโดนสักห้าหกพันอ่ะคิดว่าเรามั้งไม่รู้อ่ะเหมือนกันทุกคนผมพูดไม่ได้ว่าพอพูดแล้วแม่งโดนเยอะกว่าตลอดเลยอ่ะพอพูดว่าจะปิดเท่านู้นเท่านี้นะ แม่งเหมือนแม่งรู้อ่ะ ไม่ออก ตอนนี้ผ่านไป สองพันสามร้อย แล้วนะครับผม สองพันสามร้อย เนี่ยครับได้ S มาสองชิ้นนะครับตีโดยประมาณเด้อ อ่ะ A บวกมาให้หน่อยมา มามามา A บวกเพื่อน ปึ๊บไม่ออก A บวกอยู่ไหน อืม โอเคนะครับผมไปะต่อ อุ้ยมาไปต่อ นะครับ สีเขียวสีม่วงก็ยังออกไม่เยอะเหมือนกันนะ A บวกไหม ไม่ออกนะครับ สีม่วงมาบ้างก็ดีนะสลับสลับกันกับสีเขียวอ่ะนะครับผม ไม่ออกครับไปต่อครับ ม่วงโอเคยังออกสลับมาแล้วก็ A บวกทีนี้ <laughs> สลับกันไปสลับกันมาอย่างเงี้ย A บวกไหมอ่าเหมือนสั่งได้เว้ย นะครับ สั่งได้เหมือนสั่งก๋วยเตี๋ยวเลยปะเนี่ย <laughs> โอ้ยไม่ได้ A บวกไม่ออกนะครับไปต่อไปต่อนะครับผม A บวกไหม A บวก โอเค ได้ A บวกมาหกแล้วนะครับตอนนี้ แต่ว่าม่วงเหมือนยังได้ไม่ค่อยเยอะมั้ง สีม่วงผมถ้าจำไม่ผิดนะนะ โอเค โอเค สีม่วงมา โอเค สวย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  ไอแสงที่เราได้ตอนแรกเอาไปรวมนะทุกคน บางคนอาจจะงงว่ามันเอามาทำอะไรอะ เอาไปรวมหาแสงด้วย หาแสงเอามารีออฟนี่แหละ ไม่รู้เป็นออฟอะไร อาจจะเป็นออฟดีหรือเปล่า <laughs> ออฟดีหรือไม่ดีวะ ไม่รู้เหมือนกัน โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอไปขายจี้แป๊บหนึ่งนะครับ ขอไปขายจี้แป๊บหนึ่ง ไปนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปสุ่มต่อนะครับ เดี๋ยวสุ่มคะแนนลัคกี้ก่อนแล้วกันนะครับ จะโผล่ A บวกมาสักชิ้นไหม หรือว่า A นะครับ อ่ะ A มาหนึ่งนะครับ สีเขียว แต่สีเขียวก็ค่อนข้างจะได้เยอะอยู่นะครับ กับสี แต่สีม่วงก็ยังออกพอๆกันกับ A บวกกับผมว่า มาไล่ๆเลี่ยกันกับ A บวกอะนะครับ ไม่ได้ออกเยอะหวือหวาอะไร แต่บางคนอาจจะล็อก A ม่วงก็ได้นะ แม่งหาสาม หาสาม A เออ ปกติแม่งหาสองอย่าง นี่หาสามเลยเว้ย ดูท่ามันก็น่าจะแบบให้ยากขึ้นอะไรประมาณนี้แหละมั้ง นะครับ แบบบางคนอาจจะไม่ล็อก A บวก บางคนอาจจะล็อกสีม่วงอะไรอย่างเงี้ย รองเท้าสีม่วงอะไรอย่างเงี้ย อืม มาหน่อยเพื่อน ไม่ออกเลยนะครับผม ทั้ง A ทั้ง A บวก เงียบกิ๊บกันไปตามๆกันนะครับ A บวก ไม่ออก A บวก อื้อหือ ขอสีม่วงบ้างก็ดีนะ สีเขียวรู้สึกว่าก็อาจจะแบบเยอะแล้วมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน นะครับ ไม่ออกนะครับผม เงียบเลยทีนี้ A บวก อื้อหือ ไม่ออก ไม่เป็นไรนะครับผม อ่ะ สีม่วงมาก็ดีเหมือนกันนะครับ ขอ A บวกหน่อย มันเงียบไปนานนะ A บวกอ่ะเพื่อน A บวก ตอนนี้ผ่านไป สี่พัน แล้วนะครับ ตอนนี้ ได้มากี่ชิ้นมั้ง หกปะ หกปะ อ่ะ สีม่วงมาสอง โอเคนะครับ แล้วการ A บวกทีนี้ม่วงม่วงเหมือนจะใกล้ครบแล้ว A บวกมาเพื่อน A บวก โอ้โห ไม่ออกนะครับ ไม่เป็นไร A บวก โอ้โห A บวก เออ ได้ A บวกมาสองเลยทุกคน สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ได้กี่ชิ้นแล้วเนี่ยขาดอีกกี่ชิ้นน่ะ สวยงามตามท้องเรื่องเลย สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ น่าจะขาดอีกสองชิ้นมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ หรือว่าขาดอีกชิ้นหนึ่งก็ไม่รู้ น่าจะสองชิ้นแหละ ใช่สีม่วงก็อาจจะอาจขาดอีกสองเหมือนกันถ้าถ้าถ้าในถ้าตามความคิดนะถ้าตามที่ผมนับนับดูแล้วไม่พลาด อ่ะ นะครับ จะขาดสองชิ้นจริงด้วยสำหรับไอ้สีม่วงครบแล้วนะครับขาด A บวกอีกสองชิ้นนั่นเองนะครับปะ ลุยต่อนะครับผมลุยต่อมาเหมือนเมื่อกี้เลยได้ไหมอ่ะสองชิ้นไปเลยอ่ะ เฮ้ยโอเค นะครับผมขออีกชิ้นหนึ่ง ชิ้นหนึ่งอู้นึกว่าใช่ <laughs> ขออีกชิ้นหนึ่ง เอบวกเพื่อนขอชิ้นหนึ่งนะ นะ สี่ครั้งสุดท้ายนี่ได้ไหม เพราะว่าคลังมันจะเต็มพอดีไง <laughs> ไม่ออกนะครับไม่มีแสงไม่ลุ้นเลย เอบวกโอ้โหไม่ออกนะครับขอ A บวกละนะครับชิ้นเดียวสุดท้ายไม่ได้นะครับผม โอ้ยขอเถอะไม่อยากเติมนะเติมไม่อยากเติมครับไม่เติมครับไม่เติมเราจะสุ่มหา ชิ้นหนึ่งสุดท้ายโอ้โห ต้องขายแล้วละมั้ง <laughs> ต้องขายแล้วละมั้ง ขาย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 มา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 ได้แล้วมั้งเพื่อนมาได้ละมาได้แล้วมั้ง มาได้แล้วมา เอบวกมา เอบวกโอ้โหยังยังคงไม่มานะครับผมสุ่มต่อไป ยังคงไม่ออกเหมือนเดิมครับขอ A บวกละชิ้นสุดท้ายเพื่อน ยังคงล็อกต่อไปนะครับผม ไม่มีแสงเลย ขอ A บวกละมา A บวกเออนะครับผม เรียบร้อยนะครับปิดเป็นที่เรียบร้อยก็โดนไปประมาณ ห้าพัน ห้าพันนิดๆ ห้าพันห้าสิบ ประมาณนั้น ห้าพันห้าสิบ นะครับโดนไปประมาณ ห้าพันห้าสิบ เพชรก็โอเคนะอยู่ในเกณฑ์ที่เราวางไว้นะครับก็ไม่ได้เยอะไม่ได้อะไรอยู่ในเกณฑ์พอดีแล้วสำหรับจี้ผมคิดว่า ห้าพัน ก็อยู่ในเกณฑ์พอดี ห้าพัน สี่พัน แต่มัน เจ็ดพัน แปดพัน เนี่ยมันดูดูเยอะเกินอะไรอย่างเงี้ย หกพัน นี่เริ่มเริ่มค่อนข้างเยอะและอะไรประมาณเนี้ย นะครับผมก็โอเคนะครับปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามารับกันเลยดีกว่านะครับผมอ่า อย่ารับผิดนะอย่ารีบนะอย่ารีบนะไม่ต้องรีบนะครับผม อ่าเดี๋ยวขอรับก่อนแล้วกันนะครับผม ไม่รู้จะรีออฟอะไรใส่ให้เหมือนกันนะ โอเคนี่ครับผมได้มาแล้วนะครับสำหรับรองเท้านินจา นะครับ ในราคา ห้าพัน นะครับผม ห้าพันห้าสิบ เดี๋ยวเรามาสุ่มจี้กันดีกว่านะว่าจะได้จี้อะไรดีๆไหมขอแปนยานได้ปะ ฟึบ ไม่ได้ ขอดีๆหน่อยเพื่อน เป็นยานไม่ออก <laughs> หมดแล้วมั้งครั้งได้จะได้สามครั้งมั้ง เป็นยาน โอเคนะครับ <laughs> ได้แต่ล่างๆหมดเลยอ่ะก็โอเคนะครับปิดไป ห้าพัน ก็ถือว่าโอเคนะครับก็สำหรับจี้นี้ก็ควรที่จะหามีไว้นะผมว่าควรที่จะมีไว้ควรที่จะหาไว้นะครับก็โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวรอชมคลิปรีวิวแล้วกันนะครับว่าควรหาไหมแต่ว่ายังไงผมบอกว่าควรหานะควรมีเลยแหละนะครับผมก็โอเค นะครับต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบายไปละครับ